สวัสดีครับ วันนี้หมอจะขอพูดเรื่อง ผู้ป่วยที่ขนขวายมาหาหมอเร็ว และอยู่ในภาวะที่หมอช่วยได้ หมอก็จะเริ่มรักษาเร็วได้อย่างแน่นอน ขนขวายยังไง จริงๆมันต้องเริ่มตั้งแต่ตอนที่เริ่มมีอาการ บางทีเราก็พอจะรู้นะครับว่าอาการที่ปรากฏเนี่ย น่าสงสัยว่าเป็นมะเร็ง หมอยกตัวอย่างเช่น บางคนมีก้อนค่อยๆโตขึ้น โตเร็วนะครับ บางคนมีแผล อย่างเนี้ย ก็เป็นอาการที่น่าสงสัยว่าเป็นมะเร็ง บางคนมีอาการเจ็บปวดข้างในกระดูก โดยที่ตัวเองเนี่ยเคยรู้ว่าเป็นมะเร็งอยู่แล้ว สิ่งที่จะต้องสงสัยก็คือมันมีการแพร่กระจายไหม เช่นไปที่กระดูก ไปที่ต่อมน้ำเหลืองหรือเปล่า บางครั้งเรากลับไปหาแพทย์เจ้าของไข้ซึ่งอยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัด แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่พร้อมคนไข้ก็เยอะ เขาก็เอ็กซเรย์ธรรมดาธรรมดาให้เจาะเลือดธรรมดาให้ แล้วก็บอกว่าอ้าวไม่เป็นอะไร เราก็สบายใจ แต่อาการมันก็ไม่หายสักที อย่างเนี้ยเป็นสิ่งที่จะต้องนั่งคิดกับครอบครัวแล้วครับว่า เราจะรออยู่ที่เดิมไหม หรือเราควรจะไปหาคุณหมอท่านที่สองในโรงพยาบาลอื่น นะครับ ดังนั้น ในกรณีที่ท่านไม่เคยทราบว่าเป็นมะเร็ง แต่ว่าอาการมันน่าสงสัย เอ๊ะ เปิดจากอินเทอร์เน็ตแล้ว ดูก็ เราเป็นมะเร็งหรือเปล่านะ ไปพบแพทย์ครับ นะครับ เมื่อพบแพทย์เนี่ย แพทย์ก็จะมีการตรวจเพิ่มเติม มีการตรวจร่างกาย มีการถามประวัตินะครับ น้ำหนักลดไหม มีอาการอย่างอื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า ก็จะมีการสั่งเจาะเลือด นะครับ มีการ ทำเอ็กซเรย์ โดยเฉพาะยิ่งการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ในบางกรณีอาจจะต้องมีการส่องกล้อง อย่างเนี้ยก็เป็นการตรวจเพิ่มเติม สมมุติว่ามีการตรวจเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วพบก้อน ขั้นตอนต่อไปก็คือต้องวินิจฉัยว่าก้อนนี้เป็นมะเร็งหรือว่าไม่เป็นมะเร็ง โดยการตัดชิ้นเนื้อ การตัดชิ้นเนื้อก็ใช้เวลาครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่หลังจากที่เราพบแพทย์แล้วแพทย์บอกว่าไปนัดเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แล้วคุณได้คิวเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์สามเดือน อย่าวางใจครับ ควรที่จะต้อง ทำให้เร็ว ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องเสียเงินเอง หมอก็แนะนำว่าควรจะเสียเงินเองนะครับ การรอสามเดือนถ้ามันเป็นมะเร็งจริงๆเนี่ย สามเดือนนั้นก็คือเสียเวลาไปเปล่าๆ บางคนเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เสร็จกลับมาหาคุณหมอ คุณหมอก็ปรึกษาไปที่แผนกผ่าตัด บอกว่าให้ช่วยตัดก้อนมาตรวจหน่อย กว่าจะนัดหมอผ่าตัดได้อีกทีหนึ่งสามสัปดาห์ เจอหมอผ่าตัด หมอผ่าตัดบอกว่าโอ้ยตอนนี้คิวมันยาว ขอนัดตัด ก้อนอีกประมาณสองอาทิตย์ อ่ะ คุณก็รอไปนะครับ ไปถึงสองอาทิตย์ ก็ได้ตัดชิ้นเนื้อ ตัดชิ้นเนื้อเสร็จบางทีโรงพยาบาลต่างจังหวัดเนี่ยเขาต้องส่งแลบตรวจชิ้นเนื้อเนี่ยในกรุงเทพ ใช้เวลาส่งชิ้นเนื้อไปกลับอีกใช้เวลาอีกอย่างน้อยสามสัปดาห์ แปลว่าตั้งแต่คุณมีอาการจนกระทั่งได้ผลชิ้นเนื้อเนี่ย บางทีเนี่ย เสียเวลาในสี่ขั้นตอนแรกเนี่ยนะครับ เสียเวลาไปสามเดือนครับ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง พอสามเดือนปุ๊บ คุณหมอก็ท่านก็บอกว่าคุณเป็นมะเร็งนะคุณจะต้องรักษา บังเอิญโรงพยาบาลเราเนี่ยไม่มีหมอผู้เชี่ยวชาญครบทุกแผนกก็จะต้องมีการส่งต่อ ขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญ เวลาส่งต่อเนี่ยจากโรงพยาบาลเล็กๆหรือว่าคลินิกก็จะต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลที่ใหญ่ขึ้นเราเรียกโรงพยาบาลทุติยภูมิ ใหญ่ขึ้นไปอีกก็เป็นตติยภูมินะครับแล้วก็เป็นโรงเรียนแพทย์ ส่งเนี่ยถ้าส่งตามขั้นตอนบางทีมันก็หลาย step นะครับ แต่ว่าถ้าท่านสามารถข้ามขั้นตอนบางอย่างไปได้มันก็ทำให้เวลาเนี่ย มันลดลง โอกาสที่ท่านจะได้พบกับหมอมะเร็งและได้แผนการรักษา เร็วขึ้นแน่นอน เวลาที่ เราจะมีการส่งต่อนะครับสิ่งที่จำเป็น ก็คือเอกสารต่างๆดังนี้อันที่หนึ่ง หนังสือส่งตัวนะครับ ประวัติการรักษาโดยย่ออันนี้จะช่วยทำให้แพทย์ที่รับส่งต่อเนี่ยเห็นภาพรวมครับ ว่าที่โรงพยาบาลเดิมเนี่ยได้ทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้ว กรุณา เอ่อ ก๊อปปี้ประวัติโดยละเอียดมาด้วยนะครับเมื่อเราดูประวัติโดยย่อแล้วเราก็จะไปดูประวัติโดยละเอียดอีกทีนึง เพื่อให้เห็นว่ารายละเอียดของชิ้นเนื้อที่ ทำการตัดไปตรวจเนี่ยเป็นอย่างไร โรงพยาบาลเดิมเนี่ยได้ให้การรักษาอะไรไปแล้วบ้างถ้ามีการผ่าตัดก็ควรที่จะขอโน้ตผ่าตัดมานะครับ หมอผ่าตัดเขาไม่หวงหรอกครับ โน้ตผ่าตัดก็จะเป็นสิ่งที่ช่วยหมอมะเร็งต่อไปว่าเขาผ่าตัดได้ ถูกต้องไหม ครอบคลุมไหม มีชิ้นเนื้อบางส่วนเหลืออยู่ในร่างกายคนไข้หรือเปล่า อันนี้เป็นสิ่งจำเป็น ถัดมาก็คือภาพเอ็กซเรย์เช่นเอ็กซเรย์ธรรมดานะครับเอ็กซเรย์กลืนแป้งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ภาพ เอ็ม อาร์ ไอ เป็นต้นทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่โรงพยาบาลในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะให้เป็น ซี ดี นะครับ แล้วก็ ซี ดี เนี่ย บางทีมันก็มีผลอ่านอยู่ข้างในแต่ว่า บางโรงพยาบาลเนี่ยเปิดผลอ่านใน ซี ดี ไม่ได้ครับ หมอแนะนำว่าเมื่อคุณขอ ซี ดี ของภาพเอ็กซเรย์ต่างๆแล้วเนี่ยให้ขอผลอ่านให้โรงพยาบาลเนี่ยเขาพิมพ์ เป็นกระดาษมาด้วย เพราะมันจะทำให้เราสามารถเห็นเอกสารไปพร้อมๆกันกับเห็นรูปเอ็กซเรย์ แล้วภาพเอ็กซเรย์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเมื่อมาถึงโรงพยาบาลปลายทางแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ ซี ดี เนี่ยมันจะเยอะมากครับหมอแนะนำว่าควรจะเอา ซี ดี เนี่ยไปอัปโหลด ที่แผนกเอ็กซเรย์ของโรงพยาบาลนั้นๆ เพื่อให้ภาพเอ็กซเรย์ทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ในระบบบริหารจัดการรูปภาพทางการแพทย์ของโรงพยาบาลเราเรียกสั้นๆว่าระบบ แพค พี เอ ซี เอส แพค จะทำให้หมอสามารถที่จะเห็นภาพเอ็กซเรย์เนี่ยเปรียบเทียบกันครั้งต่อครั้ง ได้ดีกว่าการเอาซีดีมาให้หมอที่ห้องตรวจ เพราะว่าเวลาใส่ซีดีมันจะใส่เข้าไปได้ทีละแผ่นแล้วเวลา อ่านซีดีเนี่ยใช้เวลานานมากนะครับ เพราะภาพมันละเอียด เป็นสิ่งที่ไม่ไม่ ไม่แนะนำเลยนะครับ ที่จะให้เอาซีดีมาให้หมอดูที่ที่ห้องตรวจควรจะไปอัปโหลดก่อน อันที่สามก็คือผลชิ้นเนื้อ ผลชิ้นเนื้อน่ะอ่านโดยพยาธิแพทย์นะครับ ในผลชิ้นเนื้อนั้นน่ะก็จะมีรายละเอียดของชิ้นเนื้อว่าตัดบริเวณไหน ตัดวันที่เท่าไหร่ ก้อนมี ความรุนแรง เราเรียกภาษาอังกฤษว่าเกรดอย่างไรนะครับ แล้วก็ ถ้าดีที่สุดก็คือควรจะขอบล็อกชิ้นเนื้อจากโรงพยาบาลเดิมมาด้วย บางโรงพยาบาลเนี่ยเขาไม่มีหมอพยาธิวิทยาที่จะอ่านผลชิ้นเนื้อของตัวเอง บล็อกชิ้นเนื้อจะถูกส่งจากโรงพยาบาลนี้ไปที่ห้องแลบ ห้องแลบส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในกรุงเทพ แปลว่าถ้าท่านจะขอบล็อกชิ้นเนื้อจากโรงพยาบาลเดิมเนี่ย โรงพยาบาลเดิมก็จะต้องโทรไปขอบล็อกชิ้นเนื้อจากแลบ แลบก็จะส่งกลับมาที่โรงพยาบาลเดิม แล้วก็จะส่งให้ท่านอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่ามันหลายต่อนะครับ วิธีการลัดสั้นกว่านั้นก็คือถ้าอยากจะได้บล็อกชิ้นเนื้อ ก็ถามที่โรงพยาบาลว่าบล็อกชิ้นเนื้ออันเนี้ย อยู่ที่โรงพยาบาลนี้หรือเปล่า ถ้าไม่อยู่อยู่อยู่ที่แลบข้างนอกเนี่ยมีเบอร์ติดต่อไหม ท่านก็เอาบัตรประชาชนของผู้ป่วย ไปติดต่อเขียนหนังสือมอบอำนาจให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะขอบล็อกชิ้นเนื้ออันนั้นน่ะ ส่งไปที่โรงพยาบาลปลายทาง คือท่านเก็บเอาไว้กับตัว พอเจอหมอในห้องตรวจก็บอกคุณหมอในห้องตรวจว่า ได้ตามบล็อกชิ้นเนื้อมาให้แล้ว เผื่ออาจารย์หรือคุณหมอจะยอมพิเศษ อย่างเงี้ยก็จะประหยัดเวลานะครับ อันที่สี่ก็คือหนังสือส่งตัว กรณีที่คนไข้เป็นคนไข้ประกันสังคมเนี่ยต้องขอใบส่งตัวแน่ๆนะครับ เพราะว่าโรงพยาบาลต้นสังกัด จะต้องเป็นคนตามมาจ่ายค่าใช้จ่ายให้กับโรงพยาบาลปลายทาง สำหรับกรณีบัตรทองเนี่ยมีสิ่งที่พิเศษอย่างหนึ่งก็คือโปรแกรม Cancer Anywhere ก็คือเป็นนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขที่จะ ให้ผู้ป่วยบัตรทองเนี่ยไปสามารถรักษามะเร็งที่ไหนก็ได้ที่รับผู้ป่วย บัตรทอง ถ้าโรงพยาบาลนั้นพร้อม ในอดีตโรงพยาบาลจุฬาต้องขอใบส่งตัวผู้ป่วยบัตรทองทุกกรณีนะครับ แต่ว่าตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาเนี่ย ก็จะมีข้อยกเว้นบางกรณีก็คือว่า ถ้าท่านมีเอกสารครบ มีชิ้นเนื้อครบมาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์แล้ว อาจารย์หมอที่ตรวจเนี่ย ส่งไปปรึกษา เขาเรียกว่าศูนย์สิทธิ์ บัตรทองนะครับ แล้วศูนย์สิทธิ์บัตรทองเนี่ยอนุมัติให้ใช้ Cancer Anywhere ได้ ท่านก็จะสามารถประหยัดเวลา ก็คืออาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องขอใบส่งตัวจากต้นสังกัดบัตรทองของท่านมารักษาที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับ อันนี้ก็แจ้งให้ทราบ แต่ว่า ไม่ได้รับรอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าท่านจะได้ใช้ Cancer Anywhere ในโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ผมหมอต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เป็นบางคนเท่าที่หมอเคยส่งไปเนี่ยสามารถทำได้ นะผู้ป่วยที่จะมาหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์นะครับก็คือผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งที่อยู่ในภาวะที่รักษาได้ก็คือเป็นมะเร็งระยะต้นนะครับระยะที่หนึ่ง สอง สาม หรือระยะที่สี่ต้นๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ไม่เคยได้รับการรักษาใดๆมาเลย นะครับเพิ่งวินิจฉัยได้จากโรงพยาบาลต่างจังหวัดอย่างเงี้ยรีบขอประวัติมาหาหมอได้ ก็จะรักษาให้อย่างรวดเร็ว ผู้ป่วยที่แข็งแรงพอและมีความร่วมมือที่ดีในการรักษา นะครับความร่วมมือนี้ต้องประกอบด้วยทั้งตัวผู้ป่วยแล้วก็ทั้งตัวญาติด้วยนะครับ ผู้ป่วยบางคนนอนนะครับติดเตียงอย่างเงี้ย รักษาก็คงไม่ไหวนะครับแต่ว่าถ้าภาวะติดเตียงนั้นนะเกิดแบบฉับพลันคือเกิดมาเมื่อประมาณสักไม่ถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างเงี้ยก็ต้องมาหาสาเหตุครับว่า อาการที่แย่ลงอย่างรวดเร็วอย่างนั้นนะเกิดจากมะเร็งไหม นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานแล้วบางคนอายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ปีนะครับแล้วก็ บางทีญาติก็ให้คนดูแลเป็นคนเช็ดตัวอาบน้ำให้อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีใครบอกคนไข้ก็พูดไม่ได้นะครับแล้วก็ ตัวญาติก็ไปเจอ ว่าคนไข้เนี่ยอาการแย่ลงเอ๊ะดูวันนี้แปลกๆอย่างเงี้ยไปคลำๆดูปรากฏว่ามีก้อนอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเป็น มะเร็งละควรจะมาหาหมอบางทีสภาพร่างกายคนไข้ไม่แข็งแรงพอนะครับก็รักษาไม่ได้เช่นกัน อันที่สามญาติควรที่จะต้องมีความสามารถในการดูแลผู้ป่วยด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะพาผู้ป่วยมาหาหมอได้แล้วก็สามารถที่จะติดตามการรักษาต่อเนื่องด้วยนะครับเพราะว่าการรักษามะเร็งเนี่ยไม่ใช่รักษากัน สองสาม ครั้งรักษากันทีเป็นเดือนเป็นปีนะครับเพราะฉะนั้นต้องพูดคุยกันในครอบครัวว่าถ้าตั้งใจอยากจะมารักษาที่กรุงเทพอยากจะมาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์หาหมอชวลิตเนี่ย ท่านต้องมีความสามารถในการที่จะ ไปกลับได้เอาหมอว่าอย่างนี้แล้วกันนะครับ บางครั้งผู้ป่วยก็ตั้งความหวังไว้มากเลยนะครับขับรถมาจากต่างจังหวัดนั่งเครื่องบินมาแล้วก็ มาหาหมอบางภาวะหมอก็ต้องบอกว่าช่วยไม่ได้นะครับเช่น ผู้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจริงๆรักษามานานละรักษาที่โรงพยาบาลต่างจังหวัดมาตามขั้นตอนได้ยาเคมีสูตรที่หนึ่ง สอง สามมาละ สูตรที่สี่แล้วคนไข้ก็ยังไม่ดีขึ้นคนไข้ก็แย่ลงจากเดินได้ก็กลายเป็นเดินไม่ได้จากเดินได้ ก็กลายเป็นนอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของกิจวัตรประจำวันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยหมอก็ต้องเรียนให้ทราบจริงว่า หมอก็ไม่ใช่หมอเทวดานะครับภาวะอย่างเงี้ยหมอก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผู้ป่วยบางคนมีไข้นะครับเป็นภาวะติดเชื้อเช่นมีการติดเชื้อในปอดนะครับมีความติดเชื้อ ในทางเดินน้ำดีอย่างเงี้ย หรือว่าปวดท้องมีภาวะทางศัลยกรรมนะครับ อย่างเงี้ยเวลาที่มาหาหมอหมอก็จะบอกว่า จะต้องไปอีกแผนกหนึ่งนะครับ ก็คือไปหาหมออายุรกรรม รักษาติดเชื้อก่อนนะครับ ไปหาหมอศัลยกรรม เพราะว่าบางทีคนไข้ไม่ได้เสียชีวิตจากมะเร็งนะครับ เสียชีวิตจากการติดเชื้อ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไป รักษาภาวะที่มันรุนแรงเฉียบพลันก่อนนะครับ เมื่อรักษาภาวะตรงนั้นได้แล้วเราค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็อย่าโกรธกันว่าเอ๊ะทำไมถึงคุณหมอถึงไม่สามารถที่จะแอดมิดให้ได้ทันทีวันนี้ ที่สาขารังสีรักษาโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ก็ต้องบอกว่า ก็บางภาวะเนี่ยหมอรังสีรักษารักษาไม่เป็นนะครับ ถ้ามาอยู่ หอผู้ป่วยรังสีรักษาเนี่ย ก็ไม่น่าจะเป็นผลดีกับผู้ป่วย เมื่อเทียบกับไปอยู่ใน ภาควิชาหรือแผนกที่เขาเชี่ยวชาญในการรักษาภาวะโรคติดเชื้อ โรคบางโรคหมอก็ไม่รักษานะครับ ก็จะต้องมาคุยกันนะครับ ยกตัวอย่างเช่นมะเร็งนรีเวช อย่างเงี้ยนะฮะ มะเร็ง บริเวณ ต่อมน้ำเหลืองนะครับ มะเร็งเม็ดเลือดขาว มะเร็งเด็กอย่างเงี้ย หมอชวลิตก็ไม่รักษานะครับ ก็จะแนะนำให้ ว่าควรจะไปหาใครนะครับ และท่านก็พยายามพาตัวเองไปหาคุณหมอที่หมอแนะนำนะครับ เพราะว่าคนที่แนะนำก็คือตั้งใจว่าถ้าคุณไปหาคนเนี้ยไม่น่าจะผิดหวัง นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามาที่ ตึกว่องวานิชแล้วมาเจอหมอแล้ว แล้วก็พยาบาลเขาเอาประวัติมาให้หมอดูนะ แล้วหมอก็คิดว่า โรคแบบนี้หมอรักษาไม่เป็นจริงๆ หมอก็จะบอกว่าไม่ต้องเจอหมอหรอกนะ เสียเวลาไปทำนัดหาคุณหมอที่เชี่ยวชาญก็จะพยายามแนะนำชื่อคุณหมอให้นะครับ ผู้ป่วยประเภทหนึ่งก็คือถามถามไปเรื่อยๆนะครับ เดือนที่แล้วก็ถาม เดือนนี้ก็ถามนะครับ ผ่านไปอีกสามเดือนก็มาถามด้วยคำถามที่คล้ายๆเดิม นะครับ เหมือนกับเช็คความเห็นว่าคุณหมอท่านที่เป็นผู้ดูแลเป็นหลัก รักษาอย่างนี้อาจารย์ชวลิตเห็นด้วยไหม หมอก็ขอบอกว่าคำถามอย่างนี้ก็ขออนุญาตไม่ตอบ นะครับ เพราะว่า หมอชวลิตไม่เห็นคนไข้นะครับ เจ้าของไข้เห็นคนไข้ เจ้าของไข้ตอบคำถามของผู้ป่วยได้ดีที่สุด นะครับ บางทีก็เอาเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือผลเลือดมาบอกคุณหมอแปลผลให้หน่อย หมอก็ขออนุญาตไม่แปลผลให้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่ Google นะครับ ถ้าอยากจะรักษากับหมอก็พาตัวมาครับ กับเอ็กซเรย์มา มาหาหมอที่โรงพยาบาลจุฬาก็จะพยายามดูแลให้อย่างดี คือไม่สามารถรักษาได้ทาง Facebook จริงๆนะครับ แล้วก็ ถ้าหมอให้ความเห็นที่มันแย้งกับคุณหมอเจ้าของไข้และท่านก็จะทุกข์ใจไปเปล่าๆนะครับ ดีที่สุดก็คือมาคุยกันนะครับ การรักษาทางโซเชียลเนี่ยมันไม่ดีเท่ากับการเห็นหน้านะครับ ก็ต้องแจ้งให้ทราบ จะขอจบด้วยสไลด์สุดท้ายนะครับ ก็คือว่าการรักษามะเร็งเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเหมือนวิ่งร้อยเมตร ท่านต้องออกสตาร์ทเร็วครับ เมื่อเริ่มรู้ละว่าเป็นมะเร็ง นะครับ แล้วก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ย สิ่งที่จะต้องทำก็คือหาหมอมะเร็งให้เร็วที่สุด ไม่ว่าจะเป็นหมอเคมีบำบัด หมอรังสีรักษาหรือหมอผ่าตัด ท่านเริ่มตรงไหนก่อนก็ได้นะครับ ที่ท่านสะดวกนะครับ ถ้าสะดวกจะมาจุฬาให้หมอชวลิตช่วยก็มาได้นะครับ ก็จะดูให้ว่าลำดับการรักษาเนี่ยมันเป็นอย่างไร จะต้องเริ่มต้นด้วยอะไรก่อน ซึ่งแต่ละโรคเนี่ยมันไม่เหมือนกันหรอกครับ แต่ว่าการออกสตาร์ทเร็ว หาหมอเร็วเนี่ยดีกว่า ดีกว่าคุณก็อยู่เฉยๆที่จุดสตาร์ทนะครับ แล้วก็รอให้คุณหมอต้นสังกัดส่งตัวนานเท่าไหร่ก็ไม่ยอมส่งสักทีนึงอย่างเนี้ย ก็จะเป็นปัญหา มาอีกทีสามเดือนโรคมันก็ไปไหนต่อไหนแล้วอันนี้ก็ช่วยไม่ทัน นะครับ คราวนี้พอรักษามะเร็งไปแล้วมันก็ต้องมีการตรวจติดตามเป็นระยะระยะ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าวิ่งมาราธอน ผู้ป่วยบางคนวิ่งมาราธอนตลอดชีวิตนะครับ ก็คือรักษาไปแป๊บหนึ่งก็มีการกำเริบของโรค ก็ต้องวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า จะหมดแรงกันไปข้างหนึ่ง ต้องใช้คำนี้ นะครับ คนที่จะต้องวิ่งข้างๆเราก็คือครอบครัว คนที่เรารักคนดูแลนะครับ ก็ต้องพยายามวิ่งข้างๆคนไข้ด้วยนะครับ ช่วงไหนรู้สึกว่าจิตใจอ่อนเพลียอ่อนล้านะครับ ขาดกำลังใจก็มาโพสต์ที่หน้า Facebook ของหมอนะครับ เดี๋ยวจะมีคนมาให้กำลังใจให้คำแนะนำเยอะแยะเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นมะเร็งก็ช่วยๆกัน แล้วก็มีสังคม ของผู้ป่วยมะเร็งนะครับ กับผู้ดูแลผู้ป่วยมะเร็งก็ต้องช่วยกันนะวิ่งมาราธอนไปด้วยกันนะครับ บางคนวิ่งไปสักพักหนึ่งปรากฏว่าโรคดีหมดเลย นะครับ คุณก็ หมั่นดูแลสุขภาพตนเองนะครับ แล้วก็มาช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะครับ ทำบุญไปด้วยกันนะครับ วันนี้ก็สั้นๆแค่นี้ สวัสดีครับ